อ่าแล้วครับซ้อมบอลกับโค้ชเต้ อี พี หนึ่งก็มาแล้วครับมาไปวันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะแต่เรา อี พี นี้คือเราเพิ่งจะถ่ายกัน อ่ะ ว้ายเจ็บเลย ว้า สวัสดีครับ มาแล้ววันนี้เอาโกโปรด้วย
เดี๋ยว เลี้ยงบอล warm up แล้วก็เปิดลำตัวเราจะรวมภายในสามตัวกัน เนี่ยตอนนี้เดี๋ยวรอเพื่อนมาอีก มีฟอสใหม่คน มีไหม
วิ่งมากลางมาเลย
โอเคเดี๋ยว จุดเริ่มต้นเราจะอยู่ที่ marker สีเขียวที่มีลูกบอลสองลูก เห็นไหม เลี้ยงบอล มาถึง marker สีขาว จะมีเพื่อนรออยู่ตรงนี้หนึ่งคน เป็นสีส้ม first touch มาข้างหน้าแล้วเลี้ยงบอลใน marker สีแดง ไปถึง marker สีแดงสุดท้าย โอเค แล้ว passing มาเพื่อนตรง marker สีส้มตรงนี้ เห็นปะ โอเคแล้วเดี๋ยวจะมีเพื่อนรอตรงนี้หนึ่งคนสองคนสามคนตรงนู้น พอถึงเปิดลำตัวรับบอลถึงจุดสุดท้ายส่งคืนไปที่จุดสีเขียว โอเค อ่ะมาตาม
อ่ะงงครับงงไม่งงอ่ะดูดูเพื่อนเอาดูเพื่อนเอา แล้วก็เตะท้ายๆดูเพื่อนเอา
สีส้มตรงนู้น ไหนพี่ สีส้ม สีส้ม สีแดงตรงนี้
จริงเนี่ย
นั่นแหละโอเค เลี้ยงบอลไปวน marker สีขาว แล้วส่ง ให้พี่การพี่การ first touch ไปข้างหน้าตรงนู้นเห็นไหม เออ
แล้วก็ส่งให้เตอร์
marker สีแดง ไปถึงแดงตรงนู้น ส่งให้เตอร์เตอร์เปิดลำตัวรับบอล ส่งให้เมฆเมฆเปิดลำตัวรับบอลส่งให้เฉลิม ก๊อตจิ เปิดลำตัวรับบอลฝั่งโน้น ส่งกลับมาที่จุดเริ่มต้น เอ๊ะ
ส่งที่กูน่าจะ
เห็นไหม
น่าพี่แดง
เลี้ยงเลี้ยงบอลถึงจะส่งกลับมาจะมี marker ให้เต้น step เท้า step เท้าแล้วก็มารอเดี๋ยวจุดนี้อ่าโอเคไป
โอเคอันนี้พี่เจ้ผมต้องเลี้ยงใช่ไหม
เลี้ยงไปนู่นครับ marker สีแดงอ่ะ
มันก็สีแดง
ของบ แล้ววนมานี่วนขยับมานี่ขยับมานี่ วนอ้อม marker แล้วส่งไป เลี้ยงไปนู่นเลยเลี้ยงไปนู่นไม่มีคน นู่นเลยสีเขียว สีเขียวสีเขียว เออ
เดี๋ยวงอเพื่อนได้เลยป่ะ
เลี้ยงมา วนทางนี้เออวนวนมา ส่งให้ออโต้แล้วก็ไป step เท้าไป step เท้าตรงนี้ step เท้าตรงนี้ step เท้า step เท้าเหมือนที่ครูจ้อยสอน <laughs> เอามายืน
ได้ไหม
ไปนู่น
จ่ายสเต็ปเท้าออกไหม ตีตายออกไหมอันตราย
ยังไม่เคยยังไม่เคย แล้วก็ไปยืนจุด เอารับบอลด้วยก็ที่ เอาส่งไปให้ออโต้ โอเค แล้วก็วิ่งไปที่ออโต้เออเออ เจอเส้นเอง
ยกตกคนข้างใน คนข้างใน
ไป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  ปึ๊บ ปึ๊บ step เท้า ไปส่งไป เรียกเขาด้วยดิ ไปต่อยเท้า step เท้าชุบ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 
เฮ้ยใจเย็นดิ
ส่ง ไว้ step เท้า
เอา โอเคต่อไปเราจะเพิ่ม something กับจุด ที่เรายืนอยู่ เลี้ยงบอลออกไปเหมือนเดิม กัน ครับคืนเพื่อนซ้ายและขวา เลี้ยงมา ขยับมาฮึบ ขยับ ฮึบเพื่อนก็มาแทนเราก็สเต็ปเท้าไปเห็นไหม stop stop
ไปไป
ไอเตอร์จังหวะที่เพื่อนแปรคืนใช่ไหม ซ้ายไอ้ขวาซ้ายเจ็ด จังหวะสุดท้ายเราจับบอล แล้วที่ส่งให้ตัวนี้ อ่าลองเล่นใหม่ มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้เลี้ยงเหมือนกันเลี้ยงเหมือนเดิมแล้วไปเล่นตรงนู้น ขวา ใช้บอลหรือเปล่า ตรงนี้ ทำจิ้งแต่ละจุดบอลปึ๊บไปเรียกขยับตรงนู้น โอเคแล้วก็กลับไป reset ตรงนู้นเลย
ลงมาวะเพื่อน ลงมา
เอาเล่น
พอจี้ เพิ่มไปชิงกับทางนู้น พอจี้ชิงคืน แล้วก็วิ่งมาลองนี้ วิ่งมาลองนี้ ชิงสองทีชิงสองทีชิงชิงอ้อมกลวยเห็นปะ ชิงซ้ายทีขวาทีเห็นปะแล้วก็วิ่งอ้อมไป
จับบอลเน้นให้
เอาด้วยมาเอาด้วยมาเอาบอลด้วย แล้วให้เขาไป สวยแล้วก็มายืนตรงนี้เออ
ไปไหม ไป
กล้องมาแล้วกดดัน <laughs> กล้องมาแล้วกดดัน สวย สเตปแบบมีสไตล์
อ่ะโอเค ไอเตอร์คืนที่มาเฉลิมรอเล่น พี่ เตอร์ พี่เฉลิม เห็นไหม เฉลิม เตอร์ พอส ไอกัน โอเค กันเสร็จ ไอตะ ตะไอฟอส ใช่ไหม ฟอสออโต้ ออโต้พี่ตะ พี่ตะ พี่พอส พี่พอสคือออโต้และไกลมาตรงนี้ เห็นไหมอ่าดูช้าๆมันจะสับสน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง โอเคสิบสามแบบนี้ โอเค การวน วนที่เราใช้ซ้อมอันที่สองโอเคไหม แต่ละจุดแต่ละจุดหมดไม่ใช่ใครส่งให้ใครวนไปคนนั้นนะโอเคไหมเอาเริ่ม
รับบอลแล้วส่งนู่นไอ้ต้ม อ่าเราก็วิ่งมานี่ อ่ารับบอลทางนี้ด้วยก๊อตจิก๊อตจิไปทางนู้น นู้นเลย เก็บ marker <laughs> เอาถุงมือ
เขายังไม่ได้บอกให้ใส่
ไม่ใช่ถุงมืออะ ตะโกนบอกตั้งนานแล้ว บอมนู้นอ่ะไปยืนตาม marker สีเขียวยกเว้นอันนู้น เราจะเอาที่ ซ้อมเมื่อกี้มาใช้ยิงประตู โอเค keeper เร็วๆดิครับ
คีปเปอร์
Keeper
อยู่ฝั่งนู้นว่าบอลดีที่ไหน
โอ้
ดูบอลฝั่งนู้นที่เราดูบอลฝั่งเรา
โอเค ที่เราเล่นทำที่เมื่อกี้นี้ หนึ่ง สองเห็นไหมเล่นมา ช้าช้าช้า
พี่เต้า
เจ็บ โอเค ดีดี โอเคพี่เล่นต่อขยับปึ๊บ พี่เล่นเท้าขวา อุ้ยเข้าไปได้เปิดลำตัวรับบอลเลี้ยงเข้าหา marker แล้วโยกแล้วก็ยิง โอเค
ยูโก้ยูโก้ยูโก้
ยิงเสร็จ ยิงเสร็จพี่ไปนู่นนะ ฝั่งนี้
อย่างนี้ประตูก็ตายดิใกล้นี้
อ๋อยิงเสร็จอ๋อสลับ โอเคแล้วก็มาแทน
อะไรมันอยู่ตรงนี้แล้ว
เริ่มเลยฝั่งนี้เล่นเลย
สามลูกพอดีไงน่ะ ไม่สี่ลูกไง
เออ
โอ้โห เก็บเองเถอะ โค้ชบอกเก็บเองเถอะ โค้ชไปรอเก็บ ก็จี้เอาไว้ ส่งคืนส่งคืน กี้ไม่ฟังว่า จี้มาที่จุด โอ้ลูกเล็กด้วยอ่ะ ลูกนี้มันนิ่ม เฮือ ตาจี้มา นี่ พอพอให้พี่แล้วก็มารับบอลไปยิง ไอ้ล็อกล็อกหลบกลวย marker marker เขียวล็อกหลบ marker เขียว โยกแล้วก็ไปยิง เออเฮ้ย โอ้โห เออ
ขอไหนก็ได้
แต่เข้าขวาด้วยโอ้โห ขึ้น สวย ไปรับอีกข้างหนึ่งเออ
เอ๊ะ
อันนี้ เอาส่งให้ส่งให้ทางนี้ โอเคเอาแล้วเอาข้างไหน
ผมยิงซ้ายด้วย
โอ้โห เอาส่งขึ้นไป
ยิงก็มั่วแล้ว
มาล็อกไปยิงล็อกหลบกลวยแล้วไปยิง
นี่ดีสายสนั่นเลย ไปพี่ ไปน้อง
บอลนิ่มจัง
โยกไปโยกไป
นิ้วไป
โยกกระซับหนึ่งทีโอ้โห
ไม่ถนัดแล้วเข้าขวา <laughs> เข้าขวา
อุ้ย แล้วสูบมาเลยบอกแข่ง
โอ้ตรงไปยิง เอาเข้าซ้ายด้วย เออยังไงล่ะเสา
อุ้ยคิงพาวเวอร์ด้วย
โอ้ย ขึ้น ลองลบกล้วยไป
โอ้โห พอบอกว่าหวานเจี๊ยบเลยเปลี่ยนลูกเลย
เจี๊ยบ
เฮ้ยโทษโทษโทษแค่บอลมันนิ่ม
ว้า
ก็บอลได้
ได้โชว์ที่ซ้าย
อ่ะ
โอ้ย
ไม่เป็นไรเลี้ยงไปเลี้ยงไปอือ
เตะอะไรเนี่ย
โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนรูปแบบ เดี๋ยวต่อไปคนที่ยืนตรงนี้เป็นคนยิงโอเคไหม ตัวนี้เป็นตัวส่งให้เพื่อนยิงจังหวะเดียว แปะจังหวะเดียวให้เพื่อนหาจังหวะปั่นยิงเอาเองโอเคอ่ะดูช้าๆบอลมาเออ แปะให้เพื่อน เรียบร้อย โอเค ตัวนี้พี่ต้องการ พี่ต้องการให้เรา
หาไม่เจอละบอล
อ่ะขอบอลหน่อย จังหวะเดียว รอจังหวะ อะไร
โดนดินดูดิ
รอจังหวะ ให้เพื่อนให้เสร็จบอลทีเดียวเลย ว้าวทีเดียวเลยเห็นไหม
แล้วก็ เรียบร้อย
โอ้ยชนคาน
ขอโทษนะเว้ย
โทษที่อะไร
เพราะมึงได้ลูกนี่ไง ลูกใช้ดิ เฮ้ย ทำเยี่ยทางนี้ กูยิงไงวะ ผมส่งให้สวยๆ อ้าวโหไอ้เนี่ย
เสียจังวะ
ไอ้เหยียบข้างไหนข้างหน้าหรือข้างหลัง แต่ให้มันเลยให้มันหาจังหวะเอง โอ้โหจังหวะดี หยุดบอลนิดนึง ได้เลยหยุดบอลนิดนึง หยุดแต่ข้างหน้า โอเค
โอ้โห
อืมสวยจังเลย
โอ้บอลนี่เหมือนกัน เดินไหลไหลออกหลังนะ
อันนี้ก่อนคืนมาแล้วก็ให้ไปทางโน้น โอเค ก๊อตจิมาอยู่ตรงนี้ เอา ก๊อตจิยิงก๊อตจิไปยิงจังหวะเดียวนะ สวย ทางนี้ทางนี้ ก๊อตจิส่งบอลให้ออโต้ ตัวขวาด้วยโอ้โหซ้ายเลยซ้ายเลย ทางนี้สิ ทางนี้ดิสวยๆไหลสวยๆยิง สุดอู้ หูย
เออกูไปเก็บบอลมาเมื่อกี้
โอ้โหเฮีย
บอลเจ็บหลังนะฟอส
เอาขวาด้วย
ต้องมองบอลตรงไหน
เก็บหลังให้ดีนะจ้ามึงอะ
ให้บวกพลังเอาแล้วกัน
ไป
ไอ้แก้วมีถอยหลังด้วยมีถอยหลังด้วย
ไป
เกือบได้เกือบได้
รีบาวการเก็บหลังนะ
โอ้ยโทษ ไปเลย กดปั่นเลย ข้างบนนู้นไปข้างบน ไป เฮ้ยมาเปิดลูกแรกเลยตา สวยเลยน้อง
แฟนคลับที่รักขอบคุณที่คอยติดตามสนับสนุนช่อง Godji Family ไม่เคยห่างทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกแชร์ทุก subscribe เป็นพลังใจสำคัญ